วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ เราจะลองเป็นครั้งแรกเลยนะครับในการฟังบรรยายการได้ความรู้จากวิทยากรที่ท่านจะได้มองมุมมองนะครับ แต่ละมุมเลยนะครับของทั้งผู้ออกแบบผู้รับเหมาและ consult เรื่องการใช้เครนเนี่ย
ก็ขอบคุณอาจารย์ที่เข้ามาเป็นวิทยากรให้นะครับ ได้มอบความรู้นะครับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็รวมทั้งกฎหมายใหม่ๆ จรรยาบรรณที่เราต้องระมัดระวังในการประกอบวิชาชีพ
สำหรับความรู้ในวันนี้ที่เราได้นะครับในส่วนของเรื่องความปลอดภัยผลกระทบต่างๆในงานก่อสร้างรายละเอียดต่างๆที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันที่เราทำงานก่อสร้างอันนี้ก็คือเราได้รับความรู้ในวันนี้
สำหรับความรู้ในวันนี้นะครับในส่วนของการใช้เครน Tower Crane แล้วก็ Mobile Crane นะครับสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในการทำงาน แล้วก็ในการตรวจสอบเบื้องต้น ด้านความรู้ต่างๆนะครับของท่านอาจารย์ทั้งสอง ถือว่าเป็นเกียรติมากครับ
เครนเป็นเครื่องมือเครื่องจักรที่สำคัญในงานก่อสร้าง เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้กับเครื่องจักรตัวนี้ให้ดี เพราะเมื่อเราใช้แล้วต้องมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานเองและสาธารณะ ผู้ที่เข้ารับการบรรยายในวันนี้จะได้รับความรู้เต็มๆเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้งาน
การอบรมในวันนี้เป็นมิติใหม่เพิ่มในการบรรยายเลย เนื่องจากเราเชิญทั้งผู้ออกแบบผู้รับเหมา วิศวกรจปผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาร่วมกันฟังในมุมมองของแต่ละด้านเรื่องความปลอดภัย เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ในครั้งต่อๆไปนะครับ เราก็จะทำบทบาทคล้ายๆแบบนี้อีก STI academy ยินดีนะครับให้การสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์กรวิชาชีพครับ